และสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันนางสาวสอนสวรรค์แก้วการ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ในหัวข้อเรื่อง แม่ของแผ่นดิน ท่านผู้ฟังคะ อย่างที่ทราบกันว่าในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันที่เราย้อนระลึกถึงพระคุณแม่ผู้ให้กำเนิด และเป็นวันที่จิต ชาวไทยทุกคนรับรู้ในจิตใจดวงเดียวกันว่า เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราชินีผู้ทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรของพระองค์ ในฐานะแม่ของแผ่นดิน รักเอ่ยรักแม่ ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน ราชินีซึ่งเป็นพระองค์ซึ่ง ขออภัยค่ะ พระองค์ท่านทรงเป็นราชินี ที่มีความเข้มแข็งและมีจิตใจที่เมตตา ท่านผู้ฟังคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน พระองค์ท่านมีพระชนมพรรษาได้ 90 พรรษา พระองค์ทรงงานหนักมาโดยตลอด ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินไทย และเป็นประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทยทั้งสิ้น พระราชกรณียกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปาชีพ ด้านการศึกษา ด้านการสาธารณสุข และพระราชกรณียกิจอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงพระราชดำรัสที่พระองค์ได้เคยรับสั่งไว้ในโอกาสต่างๆ เพื่อให้ ลูกหลานชาวไทยได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ท่านผู้ฟังคะ จากที่ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้เลยว่า พระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมีความสำคัญ และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ทั้งหมด ถ้าหากเราทุกคนยึดถือปฏิบัติ สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งนี้แหละค่ะ ถือเป็นสิ่งที่จะตอบแทนพระคุณ ผู้ที่ได้ชื่อว่าแม่ของแผ่นดินได้มากที่สุด ขอบคุณค่ะ